เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผัดไข่ใส่มะระวุ้นเส้นหมูสับค่ะ นี่น่ากินมากค่ะทุกคน หอมๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาทำผัดมะระ ใส่หมูสับค่ะ แล้วก็ไข่วุ้นเส้นค่ะทุกคน ผัดมะระใส่ไข่วุ้นเส้นหมูสับ อันนี้กระเทียมกับหัวหอมใหญ่ อันนี้หมูสับค่ะ อันนี้มะระที่เราต้มไว้แล้ว ลวก อันนี้เป็นไข่วุ้นสองลูกแล้วก็วุ้นเส้นค่ะทุกคน นี่ค่ะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ เราจะกลับด้าน ไข่เจียวหอมๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ น่ากินมากค่ะ